เขา
เข้าเฮีย
อืม
ปอ
เขาใส่กระสอบแดงนี่ เขาก็บ่ได้หลายปานใดดอก
หักหมดเท่านั้น
หมด
<laughs> บ่ได้หลายหักหมดเท่านั้น
หมดตอนนั้น
<laughs>
แต่ว่าหมดเลยแล้ว
เออ บ่ได้ฮู้เมื่อติ
บ่จักมันเหี่ยตอนไหน
มีถามแล้วก็มีถามก็จะท้าจะกินเพละ
เออ
เออจน
มีแต่เสียงเขียดร้องกันแบบแบบแบบ
มันมาลอกนี่ หลายคนแหละนอนบ้านบ้านใดก็
นั่นหม้อ
เราเทิงคือกัน
อันนั้นก็บ้านให้เอาตบตะกอกใหม่นั่น
เออ
เออแม่นแหละ
หม้อนั่นเหรอ
เขาไปเธอมาหากินนี่แหละ นอนกับเขาหลายคนนะเขาว่านอนดีเด้อเขาว่า
เออ
อันนะบ้านบ้านโพนนอนกับบ้านโพน
มันเห็นได้ใช่นะ
บัดกลางคืนบ่ได้คานได้ มาเตะมาเฮาตื่นหมดเลยมาหั่น ห้องตื่น
ตื่นพร้อมกันบลูบูมบอมเลยบ่ทายสบายดีแล้วก็ สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามาติดตามนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบอล มื้อนี้กำลังเดินทางขึ้นป่าทุกคนเลย แต่ว่า ทีมงานครับไปปะ มาบ่ทันนะเขาจะเอารถไถขึ้นกับว่าสิขี่นำกันนั่นแหละ แต่ว่ามาบ่ทัน นี่ เฮาก็เอารถไถขึ้นมาคือกันนะ แต่ว่าเข้าชุเพิ่นเฮียนะชุเพิ่นมาก่อน ปอดโต เด้เข้าอะลี โอ้ พุ่น สภาพนี่จักสิกินได้หรือบ่ โอ้ มัวแต่ไปนะ สุเบินไปไวขนาด อืม ว่าไปไปแล้วก็ ไวขนาด เฮาก็กำลังเก็บเครื่องออกมา นำกับบ่ทัน ขนาดขี่รถนำบักไวหนึ่งได้ทุกคนเนี่ยยังบ่ทันเขา จักสิทันอยู่บนใดแล้วมื้อนี้ ไปลุยเฮากะ อ่ะทุกคน ตอนนี้เฮากะมาฮอด คิดว่า เฮาจะจอดรถไว้นี่ทุกคน แล้วก็ขึ้นไปหาเขาอันบ่ไกลอยู่ด่านสูงเฮาอยู่ทำทบนะ เพราะว่าบ่ไกลว่ายังชีย้ายแคมป์ลงมา เฮาก็เลยจอดรถไว้นี่แล้วเฮาสิย่างขึ้น แต่ว่าเฮาจะไปหาเลาะหากินแล้วก็ค่ำๆจังขึ้นไปฮอดเขา มาฮอดก็กินข้าวกันนะ แจ่วปลาแดกทุกคนนะ อุ่นท้อง จะนอนจิบไว้คลิปเดียวกินข้าวหลายเถื่อ อันนี้ปั้นทุนนะ คักอะไรปลาแดก อืม คนหาอยู่หากินไผก็ฮู้เนาะ อันไหน กินแล้วไปไว้ก็ พากินแล้วนะ เพราะว่าเรายังสิไปหาอยู่หากินอยู่ ไปทุกคน เดี๋ยวจะพาลงไปทาง วังน้ำพู้นแหละทุกคนเลย ตอนนี้สามโมงกว่าๆแล้วนะ เอาเฮาก็เอาเป้ไปนำ เลาะพูดเลย หัวโคมก็ลืมมาเนี่ย แต่ว่าเอาไฟอัน โซลาร์เซลล์อันน้อยๆนี่แหละพอได้เยื่องนะ ไป ใครจะฮอดวังน้ำแล้วทุกคน ใครจะฮอดวังน้ำแล้ว เอาจะขึ้นของใหม่นะทุกคน เราจะนั่งอยู่ในประมาณ หกโมงอาจจะเมื่อนะ นกหรือว่าไก่นะมัน นกนะมันเข้าอยู่แล้วนกนะ ระดับไก่นะจะยิงนะ ไก่ขึ้นไปจะยิง ในความ เอากะว่ามันน่าจะมาทางพี่ทุกคน มันน่าจะมาทางเทิงพี่ เดี๋ยวจะนั่งปีหน้ามาทางพี่นะ เพราะว่ากันมันมาทางพี่มันเห็นเราก่อนรถกับมันมาทางนี้ ถึงจะอยู่กกไม้มันก็เห็นนะเดี๋ยวนั่งกันหน้ามาทางพี่ ขับมันมาเนี่ยเห็นก่อนนะเอายิง ยิงตั้งแต่อยู่พี่แหละยังพอดวางน้ำจ้ะ มีแต่เสียงเขียดร้องกันแบบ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  เขียดร้อง อยากนอนแล้วบ้าน อีกสองชั่วโมง สองชั่วโมงน่าจะลงนะ กันสัตว์มันอยู่ไกลนะทุกคนมันจะกินน้ำไก่ยคำมันยังลงมากิน แต่ว่ากันแม่นสัตว์มันอยู่ไกลๆนะ มันจะกินแต่เว้น สองโมงสามโมงมันมากินแล้วมันก็ไปหาบ่อนนอนมัน บางเทื่อกะ ค่ำๆมันยังลงมากินนะน่าจะสัตว์อยู่แถวใกล้ๆนี่แหละบริเวณนี่นะ รอท่าอีก ค่ำๆก่อน ไก่ขันอยู่ลุมทุกคน ลงไปหาไก่อีกนะ พอวังน้ำบ่มีหยังเข้าเลย ลงไปหาดักเบิ่งไก่ มีแต่เฮากะระยะแล้วก็ลงไปใส่มันเลยจนว่ามันคันขึ้นค้อนอีกคิดว่าได้ ลงให้ไวเลยทุกคน ไปสิไก่พุ่นแหละ จนตกใจทุกคน ขาบงูจงอางเลยนี่ จนดิ้นนะ ปอดโต ยิ่งไก่ทุกคน จักที่อยู่บ่อยู่นะไปเบิ่งนำกัน ยิ่งไก่ทุกคน บ่ถึก ปอดโตบ่น่าเชื่อเลย แม่งอะไรปืนก็ ปอดโต บ่มีแม้แต่คน ตอนนี้ก็จะค่ำแล้วเด้อทุกคน หกโมงกว่าๆแล้ว เลาะขึ้นแต่หุบเหวนี่ก่อนนะก่อนที่มันจะมืดทุกคน เพอเฮาบ่มีโคมอยากได้โคมแนว กระต้อนำทางเลยแหละ
ย่อย
ลงนาใช่ไหม
เอาวงจนให้
บ่คนเชียร์หันไปทำ
ไอ้ ไอ้ใหญ่บ่ใหญ่เอาวงนี่ชามาเนืองนี่แหละ
บ่ บ่ เจออันผีหลอกบ่
เออ
อยู่ในถ้ำ
บ่มันลอกอยู่ในถ้ำมันเพรียวอยู่บ่อน ค่ำแล้วพวกอันนั้นมาไปปาดไม้ยังบ่ทัน
เออ
ทำนี่ยังบ่ทันมานี่ทำนี่
มาโน่
เออ
ก็บอกให้สิ
มันมันเฮ็ดได้ใช้น่ะ
คือลิงนี่ห้องนี่
เจี๊ยกเจี๊ยกกูสิบ่
ห้องใช่มันนะ
มาแล้วคอนเอิร์ธนี่แหละ
เออคนเอิญไว้เอาง่าย เอาง่าย
เออ
โย่ก็ตื่นแล้วเนาะมันแปลก
นอนในถ้ำมาได้
บ่
มาได้นอนที่ท่าน
บ่ได้นอนอยู่ถ้ำเออคืนเอานอนอยู่รถพุ่น
คือทำแบบนี้เขานอนอยู่เถิงบนมันก็ห้อง
เออ
รถเขาปะเมียนะมันมา มีคนเอาอยู่ถ้ำเพีย
เออ
บัดไปเบิ่งบ่มีไผนี่
โอ้คนลุกเลยเนาะเว้าดิ
เอาแล้ว
เหยือกๆเลยได้นี่เด้
ทำอยู่พุ่น
แถวนี้บ่เป็นหยังหรอก
แถวทำมดบ่ ทำมดอยู่ทางไหนน่ะ
ทำหมด
ทางลุ่มพู
ปูนทางลุมพู
ทางหลุม
ทางด้านออกมันโปรด้านออก
ทาง
นี่มันหวยตัวนี้
โอ้ยตอนนี้อยู่ลุ่ม
หวยหลุม
ทำทบนี่ก็ลอง
บ่แม่นบ่แม่นทำด่านมดงามมาบ่
เออ
เออหมดนั่นนะทำนั่นนะ
บ่อนใดว่าทำบ่
มันมีสามทับนั่นช่องทับ
ทำน้อยบ่เป็นหยังทำใหญ่
ทำใหญ่นะ
เออ
น้ำลอดทางกลางเลยนอนเป็นโคลนมันคือเหือดในทางกลาง
บอกกันนี่ด้านคันนี่จะนอนรถมองไกลทางฮะ
เออ
ด้านคันนะ
เออมองห้วยหันเฮานอนแล้ว
เป็นอะไร รับคักปันยัง
มันมาลอกนี่ หลายคนแล้วนอนบ้านบ้านใดก็
นั่นหม้อ
เราเทิงคือกัน
นั่นก็บ้านให้เอาตกตะกอกใหม่นั่น
เออ
เออแม่นแหละ
หม้อนั่นเหรอ
เอาไปเธอมาหากินนี่แหละ นอนกับเขาหลายคนนะเขาว่านอนดีเด้อเขาว่า
เออ
เอานะบ้านบ้านโพนนอนกับบ้านโพน
มันเฮ็ดได้ใช้น่ะ
บัดกลางคืนบ่ได้คานได้
มันขาดมัน
มาเตะมาเฮาตื่นหมดเลยมา มันห้องตื่นจ้ะ
ตื่นพร้อมกันบรูบูมบอมเลยบ่
เออ
เห่าเซล
บ่ได้บรุมบรุมรำมันเฮา มันเฮาใช้ทางออกอะตวงเตียงตวงเตียงตวงเตียง เสร็จแต่ว่า บ่แล้วแตกตื่นหมดไปกะแต่เขามีปืน เขามีปืนอากาศเลยเขายิงปราบ ไปแล้วบ่เห็นเลย
ๆอืม
แบบคือเขาลิ้นคือเด็กน้อยหยอกมาเนี่ยนะคือมานอนเนี่ยนะคือเฮาหยอกแบบตึบๆแบบนั้นฮะ
มันตกใจใช่บ่
เออมาตกใจที่แท้เฮาบ่ฮู้หยัง ไผก็แตกตื่นเยืองไปเบิ่งบ่เห็นหยัง
บ้านโพนก็ย้ายเลยกลางคืน
บ่เขาบ่ย้ายหลายๆคนมาแล้ว
เขา เขาว่าเขาอยู่ด้าน
ไผก็โอ้ยมานอนนอนใกล้กันเด้อว่ะ ก็แล้วทีๆเลยนอนนะ
เออ
โอ้ยานไหน
ย่านผีเนาะ
อ่ะ
เขาอยู่
ถึงมันมือมันลอกก็ลอกได้
เขาอยู่ด้านน้อยได้ด้านหอน้อยทางออก <coughs> ซ้ำนี่แหละครับ หกโมงกินมากระบอกเราได้ยินเสียงมาห้าวแชวแชวเสียงตุ่มดำตุ่มดำเฮ้ยเขาว่าช้างแล้วนั่น
สร้าง
ยันว่าเขายิงช้าง
เออ
เขานอนยันสองสามมือเห็นเขามือไม่อยากเอาเขาว่าพี่หลอก
เออมองนั่นฮะคนตายแล้วพี่พี่พี่มักล้อ
โอ้โห มีคนตายบ่แถวนั้นนะ
อืมคนตกตะกกไม้
มีแล้ว คนตกด้วยกองไม้
ตกแต่กงไม้เรียบร้อยเลยบ่
บ่ตายอยู่บ้านนี่
ตายอยู่ชิโน
บ้านใดนะ
มาเท่านี้
บ้านบ้านนั่นบ้านเกิดเมืองนอนนี่มันอยู่บ้านน้ำม่วง มาสู่เมียอยู่บ้านเฮา
แล้วมาหากินแล้วตกกงไม้บ่
ขึ้นนกสังกา
เออขึ้นเอานกนกสังกา
ตกสูงแท้เนาะ
โอ้แต่ปลายไม่เปื่อย
ปอดเด้อ
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งนึง
ตกลงมาเขาใช้ขี้หินอีกเพราะว่า
บ่
ตกแช่คอนไม้หัวดังจุบจี สิเฮาเนี่ยไปของหมอ
ไปหงหมอตายอยู่ชิโน่
ยังไม่มีอังเสีย
ตายอยู่เชโนกันเวลาบ่กินน้ำบ่กินหยังบ่เป็นหยังเขาตัดใส่เด้
อืม
ใส่เขาต่อแล้วมันไปกิน
อันนี้เอาใจพอเดียวอย่ากินน้ำอย่ากินน้ำมากัดชายฉลมดูดกินกินเด้อ
นาทีเขาบ่ให้กินเนาะ
อืม
ทางสามแยกให้เงายานเฮา
ส่วนเฮานี่บ่จักหยังเฮานี่ไปเลาะซื่อๆถือปูถือเป้ไปนำ
ทาง ทางสามแยกให้เฮายานนะ
คันชื่อเจ้าเว้าเท่านี้แล้วค่อยก็ย้านแล้วบัดนี้
บ่ยานเนาะ
ยานเนาะครับอย่านอนเถอะเทบบอนจุดนั้นจุดนี้
ฮะ
บ่ยาน
จุดมันเคย
ไปผู้หนึงผู้เดียวนี่เฮาเว้าชื่อย่านผีอำ
ยานพีอัม
เออยานพี่อำซื่อๆแบบนั้น
อืม เฮาก็มานอนเทื่อเดียวก็ อยู่ด่านยาวนี่ก็มานอนแล้ว
มันเป็นยังเนาะ
เป็นยังนั่นยาวนี่ด้านทำตัวนี้ยาคูบอกมาให้นอนนะเดี๋ยว
นี่ทำตัวนี้จะว่าบ่ลอกนี่ก็ลอกคือกัน
ยาคูบอกอยู่ไหมเขานอนก่อนเลย
เอาลอกแล้วเอาไปแล้วนะ
เออ
นี่เรามามาตักบาตรนะบินบาตรนี่
ทำทบนะ
อืมทำ
เออนี่ทำหมดเลยก็มี
เราว่าอย่านอนเด้อเราบอก
ทำทบนี่
ทำทบนี่
ทำทบ
ทำทางนั้น
ทำ
เออบ่ให้นอนผู้เดียว
อืมหลายคนนอนได้หรอแต่นอนอยู่ทั้ง เป็นยังนอก
ในถ้ำมันชุมเฮาก็ไปนอนเลยถ้ำมันนี่ครับ
หลายคนมาเป็นยัง
หลายคน
เออสี่คน
เขาได้แก่
แต่ก็เป็นตาย้านอยู่ในถ้ำนี่
ยาน
เออเราบอกมาให้นอนเรามีมีแนวเรา
คำมา
เมื่อคืนนี้เขาก็ลงการพุ่นสุดชอดพุ่นโอ้ยกลับ
บอก
มันเย็นๆได้ถ้ำมันนี่
คืน
มันเห็นเงินปั๊บหลดเงินของฝันออกมายา
บ่เบิ่งซื่อๆบ่แม่นปั๊บว่าไผเว้ยมา
เขาก็เลขแล้ว
ใช่ได้ยังกินนี่มันนี่
ป้า
โอ้
พอปะ
พ่อบ่
อ๋อฟองแล้วนะ
บัวเฮ้ย
อย่าว่าถามเฮาว่าพ่อบ่
หากระใส่มันกินนี่นี่
ดอนแล้วได้
ดนเลยมันสิเปื่อยเลย
ฟองเย็นๆหน่อยหนึ่งแป๊บเลย
เออ เนี่ยนะก็จะมาพักอยู่ในถ้ำนี่แหละมันนี่ เฮาก็หาก็มาแต่เลาะหา
ไปขึ้น
ยิงก็
ขึ้นเทิงบ่ได้
ท้องมานะ
เจอจะเพิ่นมาพักอยู่นี่
ตัวเยอะกับพวกนี้เล็ก
จะเพิ่นมานได้เด็ดป่า
เยอะแน่นะ อะไรไหม
ตัวอันทองอ่าเรียวแต่งงานเอง ใช่โขมให้โฮมให้โฮม
ป่ามื้อนี้นอนอยู่ใช่มื้อนี้อะ
ไป
เนี่ยอยู่เทิงก็ได้นี่
พี่เจ้า เอออย่าว่ามานอนอยู่ในถ้ำเลย
บ่ได้บ่ได้นอนได้
ย่านบ่
บ่ได้ยาน
อย่าว่าย่านมันหลอก
ยานนะแต่ว่า คืนนี้มันฮ้อน
เออเอา ส่วนเฮาก็สิเลาะขึ้นไปอันด่านสูงพุ่นแหละเพราะว่าเขาบอกไก่เขาทีมงานขึ้นไปก่อนแล้วนะ
ทำอะไร ก็ให้ทำสบาย
เออ เซินแซบเซินแซบ ฮะเดี๋ยวเฮาสิเลาะขึ้นไป หาเขาบอกไก่เขาพันเนี่ยอยู่เทิงพุ่นนะเพราะว่า เฮาขึ้นมาตั้งแต่เลาะเลาะยิ่งเลยก็ เห็นรถไถจอดอยู่นี่ก็เลยมาแวะเบิ่ง ก็จะขึ้นมาหากินนะ แล้วก็เว่าเรื่องเสียวๆให้ฟังทุกคน ว่าเรื่องผี โอ้ คันคันเฮาคิดแล้วก็มันก็เป็นตาย้านเลยเวลาเฮาไปหาอยู่หากินเนี่ย แต่ว่าคันเฮาบ่คิดหยังแล้วก็ บ่เป็นตาย้านนะ ฟังเขาเว้าในแต่ละจุดนี่ มีแต่เสียวๆนะ แต่ว่าเฮาไปผู้เดียวอยู่ ถือเป้ไปนำไปนอนดักมันก็ อ่าส่วนหลายก็จะเป็นแบบผีอำมาแหละ อ่าเกิดจากการนอนแล้วก็ มันร่างกายมัน เพลียนะ อ่ะ เนี่ยทุกคนเดินทางไปนำกัน ขึ้นไปด่านสูงหมดแล้ว มีคนพักอยู่ในนี้นะ ไปเบิ่งก็มันเป็นไผ ไผกันมาพักอยู่แถวนี้นะพี่น้อง มันมีแคมป์มาตั้งอยู่นี่
จะบอล
ว่าเลย
อุ้ย ก็ก้อยมันจบลงเลย
แน่ ไผเฮ็ดเพิ่น
ไปเป็น
<laughs> ได้ได
คิดมี นี่ละ ต้นนี่ละสิต้มละ
เออ แนวนั้นโลด
อืม ตัดทีมงานไป
บ่ได้พ่อยัง
บ่หาก็ไปเอาเครื่องลงมานะ
เออบ่ได้หาอยู่หากินบ่
บ่
เออเอา
ได้เลยมัน
บ่ได้มานเลย
บ่ได้พอยัง
บ่ได้พ่อยังเลย
คือได้ยินเสียงดังปุกปุกปุกปัง
โอ้ยเขานะ
ไป
พวกนะ
บ่แม่นได้เลยเสียงไว้จ้ะ
บ่ได้
เออต้องเป็นคนนั่น
แม่นตัวนี้บ่ แม่นตัวนี้
บุฮู
ฮะ เอาตัวไหน
ซื้อไม้มานี่ สี่แสนสามแสนเฮ้ย
ตัวไหนตัวนี้ฮะสามแสน
โกย
สามแสนตัวได้สี่แสน
เนาะ
ตัวนั้นสี่แสน ตัวนี้ด้วยฮะ
สี่
เออเอาเอาตัวไหนเห็ดกินตัวไหนเดี๋ยวนี้ เอาตัวสามหรือตัวสี่
ใช่เดี๋ยวครับ
บุจิรอ
ไปไปต่อเอาก็ได้เลยแหละค่ะเพียงอย่างใดจึงโต
เออเอาเอา
ของมันแน่นอนอยู่แล้วตัวนะ
มื้อนี้ก็ต้มมีบ่ไกลนะมื้อนี้
ตัวมี
มีจังหวัด
คือชื่อมาน้อยถ้ามีนะ
มีนะเอามาจำหอ
สามคน
โอ้ว่ามาสามคน
โอ้ วันนั้นอีก
เออ
อันเมื่อกี้นี้เฮาขึ้นไปชิได้ย่างขึ้นไปด่านสูงพุ่นแหละทุกคนแต่ว่าเขาเจ้าอันพักอยู่แถวอันหัวทำทบนี่นะ เมื่อกี้นี่ก็ฟังเขาว่าเรื่องผีแล้วก็คิดย่านเยือกๆอยู่ในใจ
ก็เลยหาเลยหาทีมงาน
บอกกะว่าสิย่างขึ้นแล้วแต่ว่าคิดย่านอยู่ตอนย่างมา มึงน้าแตกเยือกยากเยือกยากอยู่เขาเอาเรื่องผีฟังเขานอนอยู่ในถ้ำบุบี
อืม ก็ว่าได้
เขาเขาว่าบอลทำมันนะ ผีล็อกกับทำมันทำทบนี่เขาบ่ให้นอนผู้เดียวเขา
อืม
อันนี้ก็ ฟังเขาอ่ะแล้วก็
การแล้วเนาะ
คิดเนี่ยแหละ ว่าสุขาฟังว่าบ่ย่านดอกว่ะ
อืม
คอยนอนมาหมดแล้วอะทำมันนะคอยก็นอนทำมันนี่คอยก็นอน
อืม
แต่ในใจลึกๆก็ย่านอยู่ <laughs> คิดอยู่
บ่ได้ คันเว้าเรื่องหลอกนะ
อืม
มันหลอกหมดวางเฮา วางเฮาอันนะฮะอันนี้นอนผู้เดียวน่ะก็หลอก
อืม
หากอันนี้บ่อยากเว้าย้านทีมงานย้าน
เออเอาว่าชูพังมันด้วยสิ
เอ้า มื้อนะฮะ
เมื่อเจ้านอนผู้เดียวเหรอบ่
เอออันนี้นอนผู้เดียว
มันเป็นอะไร
ฟันว่ามีคนมา มาแล้วก็ ฟันก็จะคือ อันนี้จริงนี่ได้
คือลีนี่บ่ บ่คนลุกเลยว่ะ
ผู้ชาย มาแล้วครับปุ๊บมาในเป้นะ ว่าสินั่งอันนี้หากอันนี้เว้าเลย คันว่า เว้าตามความซื่ออันถ้าเกิดแบบเป็นพีเป็นหยังแบบจิตแข็ง
อืม
อันนี้หันเว้าแล้วมันเก่งกว่านั่นนะคันสมมุติว่า นี่บ่ได้เหาะก็มีได้
ห่านห่านเห็นแล้วบอก
เออ
อ่า
คันพันแหละ
หาไหมจะดกจะมอ
มันอยากเหาะอยากอันนั้นแหละเก่งกว่ามันแล้วน่ะ
เก่งกว่ามัน
คันเหาะเหาะปบกับปบไว้กว่ามันแหละเก่งแล้วนั่นน่ะ
เอาไวกว่ามัน บ่อันฟันว่ามันขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็จนสกนั่นเลยได้
เออ
โทษโทษโทษเป็นนักมวย
สู้มันเลย
จูเลย
บ่
แล้วก็อันนี้ตื่นขึ้นมาแล้ว
มัน
อันนี้ก็ต้มกาแฟกินอันนี้ว่าโอ้แมนแล้วว่ะ
มันปบหนี้ มันปบหนี้เลยบ่
ป๊อบนี่เลย
เออ
เศร้านะอย่างนี้แหละ
แล้วก็ บดอันนี้หูเมือตอนว่า อันนี้ชกนั้น
อืม
นั่นนี่ขึ้นแล้วมันยึกรถอะไร
เออ
วะ แล้วก็อัน อันนี้แล้วลุกขึ้นมาก็ต้มอันนั้นกินกาแฟหักบ่อยากเว้ายันทีมงานนั่น
เออมันมันก็แค่ฝันนะ
เออ
เย็นจริงไหม
นี่ ตอนนี้ก็เฮา เฮ็ดกินแล้วได้ทุกคนเฮ็ดกินได้เอิ้นว่าเฮ็ดกิน ต้มมี เห็นได้ พะแนดมาเลย
ตำเจียวตำเจียวก็คักแล้วเด้หั่นน่ะ
เนาะ
ฮะ
ไปได้มาก่อนบ่ได้พ่อยังบ่
โอ้
เดี๋ยวเจอมักเล่น
เจียวมาเล่นก็มีมีโน่ มีปือ
นี่แหละ เจอมักเล่นมื้อนั้น
แจวมักเล่น
โอ้ย
แจวแจวมักเล่นตั้งแต่รอบก่อนเลยบ่
ไปกินนี่พอดีแล้วเที่ยวมันคืนนี่แหละ
เอาเอานี่บอนนอนก็คือเก่ามันนี่นอนในเป้ได้ เอ้เด็กปอไก่มันก็มานำประจำเนาะ คันเห็นแล้วมานำ
ติดผู้สาวซั่น
เออบติและกำลังกันนะเด้
แม่น
เขาเอิ้นอิหยังวะ ทำใจค่อยตรง
บ่ ไปมื้อนั้นไปหาผู้สาวแล้วนั่นนี่
อ่ะอ่ะ
ไปเลยพอดีเห็นผู้สาวเนาะ
เออ
แล้วว่า อันนี้เราบอกเคล็ดลับให้เพิ่นได้บอก
ปอแสดงว่า
ต้องให้หัวหน้าบอก
แสดงว่าเพิ่นเคยแล้วก็ติดเลย
บ่ไปแนวนี้เพิ่นเฮ็ดผิดสูตรอืมไปเลยอันนี้ว่า แรกๆนะ เว้ากับผู้สาวนะเว้าพร้อมจับพร้อมมันบ่แม่นว่าเว้าซื่อๆว่า
เออ
เว้าแล้วจับหันจับนี่คันเขาบ่หายแหละ
เห็นละ
แม่นละว่า
อืมลูกพี่สอนให้
เออ ว่ารถไปพัด ไปคว้าใส่เขาเพราะว่า คว้าแห้งโพดคนมันบ่เคยมันสั่น
เออ
ไปถึงสนาเขา เขาตีเพิ่นเขาหุ่มตีมือนะผิดพลาดโอ้โห
อืม
ว่ะ
โอ้
เออเฮ็ดผิดพลาด
ว้าวไปเด้อนั่นเด้อ
เฮ็ดผิดพลาด
แล้ว
โอ้ย
บอกให้คว้าใส่บอลนั่นไปคว้าใส่หน้าเขา
บอกให้คว้าใส่วางน้ำพัด แบบมันสั่นนะเฮ็ดยังบ่ถึงเนาะ
เฮ้ย ลักลักฐานมันลึบละลักฐานมันลึบละคัน
ว่าแล้ว ไปถึงสนาเขานะ
คันลัก
ห่วย
เออ
ฐานมันมีลึบกันยัง
หมู่เขาเป็นหลายคนเขาหุ่มตีนี่
กู
โอ้ย
ลักฐาน
มามาทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้
พกง่ายนะมันเป็นแต่เฮา
ต้มมีกับปิ้งปลา มื้อนี้ก็สิบ่ได้ถ่ายหยังหลายอาหารซำนี้ทุกคน
พกง่ายฮะจริงๆ ไก่ควาน
ขออนุญาตกินข้าวก่อนทุกคน
มันยัง มันยังไปเล่นมันกินอยู่
หลังเชื่อ
ลอดลงป้องกันเลยนะ
ฮะทุกคน ก็คือ มีอย่างหนึ่งนะหลังจากที่กินข้าวแล้วนะเรายังบ่ได้ถามทีมงาน ก็คือข้าวที่เราได้เก็บบ่ฮู้ว่าเป็นของของผู้ใดนะ เห็นไหมบ่ไกล บ่ได้เฮ็ดอิหยังเฮียบ่ระหว่างทาง
เขา
ข้าวเฮีย
อืม
ปอ
เขาใส่กระสอบแดงเนี่ย เขาก็บ่ได้หลายปานใดดอก
หักหมดเท่านั้น
หมด
บ่ได้หลายหักหมดเท่านั้น
หมดตอนนั้น แต่ว่าหมดเลยแล้ว
เออ บ่ได้ฮู้เมื่อติ
บ่จักมันเหียตอนไหน
มีถามแล้วก็มีถามก็จนเท้าจะกินเพราะอะไร
เออ
เออจนยังคิดว่ามันอยู่ในรถได้เดี๋ยวนี้กะ
เออ
เออ
เพราะมันเฮียแล้วค่อยได้เก็บ
เออ
อืมโชคดีอยู่แต่โชคร้ายก็คือรถเหยียบจนเละหมดแล้ว
อ่าโอเค อื
<laughs> กูขี้เถ้าหมดแล้ว
ม เอออย่ามัน
เออ
ข้าวสารจ้ะวะ
อืม
เออเฮาก็ยังอันนั้นได้
อืม เอาคิดว่า กำลังกำลังว่าเข้าผู้ใดเด้สัวลิ
บัดมา บัดบัดมา
อืม
เข้าแท้ๆก็ยังเฮียยังทิ่มว่ะ
อืม
ตั้งสัวใต้อะไรพวกเฮ็ดเฮียเนี่ยนะ
อืม
บ่จักใช่วะ บ่จักใช่ว่าชุเพิ่นสองลูกพี่กับลูกน้อง
แล้วมันจะรอเราได้
บ่ <coughs> นั่นเด็กนั่งปีหลังจะได้
คันชัวแล้วมันจะรอเราได้
<laughs>
จะพอปีหลังเจ้าผู้เจ้าผัด
เออ
คือจะรับ
แล้วก็ตุกน้ำหวานพร้อมเฮียนำทาง
เออแม่ละอันนั้น
เก้ยแม่น
ตุกน้ำหวานก็แม่นบ่
กี่ล้อแล้วอันนั้น
อืม
โอ้โกชัวลิ
เต็งอันนั้นนะ
กิโลละอันนะ
มันก็สารละมัน
ทั้งข้าวสารทั้งยี่ทั้ง
เออ
น้ำหวานน้ำแม่นละ
เออ
เจ้าดอ เฮียอยู่ใช่ไหม
น้ำหวานก็เฮียน้ำดานแต่ว่าก็บ่ได้ถ่ายทุกคนกระตุกน้ำหวานตุกหนึ่งก็
เออ กินแล้วเนาะ
กินกินเกือบเบิดแล้ว ฮะ
ยกเลย
ทิม
บ่มีดอก
ทิม
อืม
ทิมมาท้อ
อ่ะก็
บ่มีดอก <laughs>
ถือว่า เก็บมาก็เป็นของทีมงานทุกคนนะ ก็โชคดีอยู่ ก็คือว่าหั่นแหละกำลังเว้าอยู่ไผเด้สัวตายก็ดอทีมเขานะ ตั้งบ่จักคุณค่าเลย
เออ
สุดท้ายแม่นทีมงาน <laughs> ตั้งบ่ได้
มีงานนี่แหละสู
<laughs>
บ่กิโล
อ่ะ จะได้ก็
อ่ะ
จะมอดคลิปไว้ช่ำนี้นะทุกคน จะได้ก็ถ้าติดตามมึงคลิปหน้าเด้อว่าชุมเฮาทีมงานเฮาจะมานหรือบ่รอบนี้นะ
ไก่คือเก่า